ในการทำงานตกแต่งนะคะแอดอินพบปัญหาอะไรบ้างคะ
ปัญหาเยอะมากค่ะ จริงๆแล้วหลังบ้านบางครั้งลูกค้าก็ไม่ได้ทราบเลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันมีอะไรบ้าง บางครั้งเราไม่ได้ไม่ได้แจ้งให้ลูกค้าทราบไปทั้งหมด เพราะเรามองอยู่แล้วว่า ลูกค้ามอบหน้าที่นี้ให้เราแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับงานก่อน โดยหลักโดยทั่วไปคือมันจะเป็นงานเล็กน้อยที่เราแบบอย่างมืออาชีพอย่างเราอย่างเงี้ยค่ะ อย่างทีมงานออกแบบหรือว่าทีมงานลงหน้างานของเราอะที่ทำงานอยู่ที่เจอเลยก็คือบางครั้งในการที่เราวัด measure หน้างานเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ พอมาลงงานจริงๆแล้ว เทคนิคในการต่อลายหรือเทคนิคในการจบงานระดับฝ้าอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องมีการวัดหน้างานจริงๆ เราจะได้ทราบถึงระบบไฟ ระบบประปา ระบบ Security ในบ้าน ระบบกล่องเสียง ระบบกลิ่น ทุกอย่างมันจะถูกวางในงานถาปัตย์ทั้งหมด ซึ่ง interior ค่ะ เราเราจะต้องทำตู้ ทำ built-in ทำตกแต่ง ทุกอย่างเข้าไปประกอบในในฝาผนังเพดานทุกอย่าง การ drop ฝ้าเพื่อให้ฝ้าที่มี double space หรือมีหลุมตามโค้ง มีซ่อนไฟอย่างเงี้ยค่ะ ให้รู้สึกว่า มันถูกคิดมาก่อนแล้วตามแบบ เพื่อให้ลูกค้าค่ะได้ลด cost ในการ ลดราคาใน cost ลงไปด้วย ฉะนั้นคือในการเลือก วัสดุมันก็จะมีผลกับงานที่เราไป measure หน้างาน ฉะนั้นปัญหาที่เกิดมันมันมีเยอะมาก นุ่นอาจจะเอามาพูดให้เป็นข้อๆในครั้งถัดไป ซึ่งอาจจะมีปัญหาจากการติดตั้งหน้างาน เดี๋ยวจะมีรูปภาพประกอบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าการติดตั้งโครงสร้างงานไม้มีปัญหาอะไรบ้าง การติดตั้ง finish ผิวมียังไงบ้าง เทคนิคการติดตั้ง finish ผิวมียังไง การพ่นสี สีพ่นอุตสาหกรรม มันมีปัญหาอะไรบ้าง สีเวลาเราไปพ่นหน้างานเพื่อเก็บผิวครั้งสุดท้าย อย่างฤดูฝนอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราพ่นสีเข้าไปเราต้องมีการจัดการยังไงบ้างในงาน เพื่อให้บ้านทุกหลังออกมาให้มีองค์ประกอบเหมือนกันหมด แต่ว่าปัญหาพวกนี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรามีคนกลางหรือว่าคนที่มีความรู้เข้ามาช่วยดูแล มันก็จะทำให้ลูกค้ามั่นใจมากขึ้นว่าเรามั่นใจในในในผลงานของของ At In Design ละว่ามีคนที่มีความรู้ทุกคนเข้ามาแนะนำ ได้ในวิชาชีพเฉพาะนี้ค่ะ